สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ ศูนย์จุดห้าสองหนึ่ง unit ที่ชื่อว่า Camerawoman ได้อัปเดตเข้ามาแล้วครับ แล้วผมก็จะพาไปเติมโค้ดนะครับว่าได้เท่าไหร่ปะไปกันเลยครับ map นี้เป็น map แนว Skibidi Toilet ที่ค่อนข้างเกลือนิดๆนะครับ เกลือไม่เกลือก็ดู unit ผมนี่ขนาดเกลือนะเนี่ยอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่า unit ที่ชื่อว่าเออ Camerawoman สองจุดศูนย์ นั้นโหดไหม เดี๋ยวจะพาไปดูตัวนี้ก่อนนะครับว่าเขามี skill อะไรบ้างครับ skill เลยครับ ยิงธรรมดาครับโป้งๆแค่นั้นเองมาเดี๋ยวพาไปดูครับ โป้งๆยังไงมาไปดูครับ เอ๊ะไอไอแผนที่การฝึกซ้อมเนี่ยผมว่าน่าจะเอาเพื่อนเข้าไปได้ด้วยนะทำไมเข้าไม่ได้เดี๋ยวเข้าไม่นายพิมพ์ภาษาไทยก่อนโอ้นอกเรื่องละ <laughs> เข้าโหมดฝึกไหมนายนี่เอาไปละ <laughs> โอ้มันได้พิมพ์มาครับมามาดูกันนะครับว่า Camerawoman สองจุดศูนย์ นั้นเป็นยังไง ก่อนที่จะไปดู Camerawoman สองจุดศูนย์ นั้นโหดไหม เดี๋ยวจะพามาดูวิธีหา unit ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ โอ้โหน้องเห็นอะไรไหม กดย้อนไปดูนะครับ Titan ที วี Man โอ้โห เล่นมาตั้งหนึ่งชาติแล้ว ผมเพิ่งได้นะ อยากจะบอก เปิดกล่องแดงได้ตัวสีรุ้งด้วยอุ้ยเพิ่งรู้นี่ ไม่ใช่ตัวนะครับ เป็นจิ๊กซอว์เศษหนึ่งอันอ่ะก่อนที่จะไปดู Camerawoman สองจุดศูนย์ ว่าโหดไหม ผมจะมาแนะนำวิธีการหา unit ระดับ Legend และก็รองลงมาม่วงและก็ตัวธรรมดาต่างๆนะครับ เน้นตัว Legend ก็พอ มันจะมีวิธีอยู่เพียงแค่เราจะต้องดองกล่องมหาสนุกที่โคตรเกลือเลยณตอนนี้นะครับ เหมือนกับว่ามันเปิดได้ยากขึ้นนะครับ แต่ก็เข้าใจอยู่เพราะว่า unit มันเข้ามาเรื่อยๆ แล้วเปอร์เซ็นต์การได้มันก็จะเริ่มยากขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขาจะปรับยังไงครับ ก็คอยดูกันอ่ะสรุปเลยครับ ให้ดองกล่องเยอะๆ แบบผมผมดองนี่น่าจะประมาณสักเกือบ สองหมื่น กล่องได้นะครับ รวมทั้งกล่องแดงกล่อง Legend กล่องม่วงกล่องฟ้าครับ แล้วพอมี unit ที่อัปเดตเข้ามา เราก็มาเปิด รับรองว่าได้แน่นอนชัวร์ๆหนึ่งดาวแดงครับผม เออโอ้โห เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันตัวผม <laughs> นึกว่า unit มามาดูครับ ผมได้ทำการอัปเกรดไปที่เลเวลสี่ห้าสองนะครับสี่ห้าสองนี้ไม่ใช่ใบหวยนะครับเป็นเลเวลมา อัพจนหมดตังค์แล้วนะครับ <laughs> มาครับเดี๋ยวผมจะสร้างเอาแค่นี้แหละมันจะได้เห็นใกล้ๆเลยนะครับมา เวลาเราเรียกครับ unit ตัวนี้ก็จะแบบ มีไอพ่นลงมานะครับมา ดูนะดูนะ ยัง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 พร้อมยังสามสองหนึ่งไฟ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊หนึ่งทีครับยิงธรรมดาเปิดแล้วก็ยิงปืนสั้นพกคู่ครับ ตายจ้อย เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองสร้างไกลๆดูครับ skill เขาก็มีประมาณนี้แหละเป็นการยิงธรรมดาครับตัวนี้ จะเด่นเรื่อง Endless Mode นะครับเพราะว่าตัวไหนมาใหม่ เอามาใช้นะครับ unit ทุกตัวสำคัญมากในโหมด Endless Mode นะครับมา เดี๋ยวผมสร้างไกลก่อน แล้วก็เอาสักระยะสามกิโลดดีไหม <laughs> อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันไกลเกินไปอ่ะเอาแค่นี้แหละน่าจะไกลแล้วโอ้โห ตอนเรียกอย่างเท่เลยนะครับเอ้าเขาเดินมาแล้วครับ ดูซิเข้าระยะเท่าไหร่ ระยะทำการโอ้โหจะมีสัญลักษณ์สีแดงขึ้นบนหัวนะครับแล้วก็ยิงหนึ่งที โอ้แรงกันนะแล้วก็เข้าไปใกล้ระยะยิงค่อนข้าง ใกล้นะแล้วก็ปืนพกยิงนะครับโอ้โหประมาณนี้แหละพอตายปุ๊บก็จะบินหนีครับนี่ประมาณนี้แหละครับ skill เขาสรุปเลย Camerawoman สองจุดศูนย์ จะมี skill ยิงคลื่นหนึ่งทีแล้วตามด้วยปืนคู่แบบยิงธรรมดานะครับแค่นี้แหละ ไหนเดี๋ยวผมลองใส่กับตัวโหหน่อยอา reset ก่อนแล้วก็กดหยุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมสร้างใหม่ก่อน เอาซักเอ๊ะปะทะใครส่งท้ายดีนะครับปะทะเออ หนึ่งสอง เฮ้ยเอาแบบเรียงสวยๆหน่อยนะครับปิดท้ายปิดท้ายสี่ ห้า ดูซิว่า ถ้าปะทะตัวสีลงจะไหวไหม ผมว่าไม่ไหวหรอก เลือดเขาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมดูนะครับ unit เออไหนล่ะ อ๋ออยู่ไหนล่ะเอ้าโอ้ยอ๋อเขาดาวแค่นี้อยู่ เลือด โอ้ไม่ถึงสองแสน โดนแป๊บเดียวก็ตายแล้วเอาคู่ไหนดี ปิดท้ายก่อนนะครับเอาตัวนี้แล้วกันตัว ถึกไป <laughs> ระดับที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหสามดาวแดง มาคาเมล่า ไททันคาเมล่าโลนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองมาดูที่ว่าเป็นยังไง อ๋อพอยิงแล้วโอ้โหเลือดเท่าไหร่เนี่ย ไม่เห็นเลือดเลยเฮ้ยทำเป็นเล่น อู้ ตึก โอ้โหแรงอยู่นะเอ๊ะเหมือนเหมือนจะมีบั๊กเสียงนะครับ หรือ หรือห้องแหลกไม่น่าเกี่ยวนะครับโอ้โหโดนเผาตายครับ ถ้าสร้างได้หลายๆตัวผมว่า work นะแต่อันนี้คือ มันสร้างได้ตัวเดียวนะครับในระดับ ในไม่ใช่ในการที่เราลง Endless Mode นะนี่จบแล้วครับ มา เดี๋ยวพามาเติมโค้ดนะครับโค้ดเท่าที่ผมจำได้เอาเติมในนี้ไม่ได้ล็อบบี้ต้องไปล็อบบี้นะครับ มามาเติมโค้ดครับผมทายเลย ห้าพัน เพชร ถามว่าเอาไหมเอาครับ สะสมไปเปิดหา unit ตัวสี่ลุงอยู่นะครับ เพราะว่าโอ้ยมี เจ็ดแสนสี่พัน เองยังน้อยนะครับเห็นน้องบอกว่าพี่ต้องสะสมสักล้านห้าค่อยมาเปิดเดี๋ยวจัดไปนะครับน่าจะประมาณอีกสักสามอาทิตย์นะ มากดที่ shop นะครับวิธีเติมโค้ดแล้วก็เติมโค้ดนะครับ โค้ดของเขามีชื่อว่าคาเมล่า เอ๊ะเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ ผมเช็คก่อนนะ เอออัปเดตเขาย้ายมาทางด้านขวานะครับโค้ดใหม่ Camerawoman สองจุดศูนย์ โอเค กด shop กดโค้ดแล้วก็พิมพ์คำว่าคาเอาภาษาไทยคา เม เออคาเมเอ้ยพิมพ์ผิดคาเม ล่า วูแมน สองจุดศูนย์ อีกคนหนึ่งน่าจะเป็น Camerawoman เฉยๆนะครับป่ะ สามพัน เพชรจริงๆด้วยขอบคุณครับต่อไปก็คาเม เอ้ยไม่ใช่พิมพ์ผิดคาเมคาเมมีคามิ ล่า วูแมนเฉยๆนะครับไม่มีคำว่าภาษาไทยเฉยๆนะ มีแต่ Camerawoman นะครับปุ๊บเออ รวมเป็น ห้าพัน เพชรนะครับนี่นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยครับเป็นเวอร์ชั่น ศูนย์จุดห้าสองหนึ่ง unit ระดับ Legend Camerawoman สองจุดศูนย์ หามาใช้นะครับเพราะเป็นฮีโร่ที่เอาไว้ลุยด่าน Endless Mode นะครับยิ่งมี unit เยอะเท่าไหร่ ยิ่งสำคัญครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ